มาเลยทีมช่างมาอีกแล้ว ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นไปได้ไปพุ่น ไปพุ่น ดากรถซื้อยางเร่งใช้ดากอย่างเดียวเด่น
มันมักดากเนาะ
มันมักดากกันว่า มันดับเลยติป้าหัน ไปตามไปดูเรา ว่าน้ำมันเบิดติ มันเต็มถังเลยติ
นั่นน่ะตัวบนน่ะต้องซื้อฟรีๆน่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เราจะมาอีกเป็นไรอีกไม่รู้ อยู่ดีดับไปเลยวะ ดับกลางอากาศไปเลยติ
เฮ้ยตัวนั้นไม่เกี่ยวตัวนั้นดูด อัดมันอัดออกนี่
ไปตามไปเบิ่งเฮา หายบ่ติ
นี่
เช็คก่อน ก่อนที่จะร้องว่ามี
เอามาแม่
ถ้าไม่มีเสือ
นี่ผ่าน
เสือจะคล้องเลย
นี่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 
<laughs> นี่
นั่นล่ะของแท้
บ่ทันกันดอกกันว่า
ไม่ไหม
ซัดเข้าไป
300,000 พุ่น แต่เสียตัวละ 200,000
บ่แม่น ผมจับมันฟรีฟรีมาหั่นนี่แหวนมันบ่มี
นี่เว้ย
เต็มเลยน้ำมันเครื่องนี่
แหวนมันนี่แหวนมัน
มันก็เติมน้ำมันบกเครื่องบกติดกัน
ลองไปติดดู
ติดเครื่องไหม
เบิดเป็นน้ำไหมเบิ่งมาน้ำ
เบิ่งหม้อน้ำดู ว่างหอนหอนเด้อ เด้ผ่า
นี่ผ่าเกี่ยวผ่า
เก้เสียส่งไว้ปะ เดี๋ยวถอดกางเกงให้เลยปะที่ว่าเลย ว่างเด้อ
แต่มันพุ่งออกยังไงมันห่อนอะ
พ่อว่าบุ ว่านั่งก็ออกขาดลายเถอะ
หัวเสีย โอ้ยผมออกดิ ขาดพุ่งออกเมื่อกี้เนี่ย
บาด
เบาๆเบาๆเบาๆหยุดกัน หยุดกัน
เสียงหม้อน้ำเต็ม
โอ้ย ระวัง ถอย น้ำแห้ง
ถอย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  น้ำแห้ง น้ำแห้งจนดับเลยติ
ว้าย
ปลาคือดังเป็นตาย้านแท้ บ่ตะเกียบความร้อนบ่ขึ้นติปลา
มันไปเฮ็ดตัวใดบุแล้วเดิน
มันบ่ใส่สาย มันบ่ใส่เกียร์ความร้อนหน่อยติ
ความเย็นนะ
ตอนวางเอาเครื่องใหม่ไม่ได้เติมน้ำบ่เติมไหม
เติม เติมก็มา
โอ้ย เติมเตรียมพุ่นละ
ทำไมเติมแล้วมันขุดขนาดนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
จักมือเลย หัวมื้อนี้ติหัวมื้อนี้แม่นบ่
มันเป็นเนี่ย
บ่เห็นน้ำ บ่ออก มันย่อยใส่ไหม
โอ้ นึกว่าเสียงเครื่องบินมันหันมันเสียงหม้อน้ำแต่พอดู
โอ้
เนี่ยแต่มันก็คือบ่น้อยตอนเฮ็ดอยู่ก็ได้
โอ้ย่อยเด้
ตอนทำงานแล้วบ่มีไผมาเบิ่งให้เราเนาะ
กาวก็ติดหมดทุกหม่องทุกวันเหรอ
บ่หัวไหม
บ่หัวน้ำมันสิไปไส
กันหัวก็ต้องหัวสิละ
หัวไส
มันไม่มีที่รั่ว
บ่รั่วไม่รั่วน้ำไปไหนล่ะ
นั่นดิทางให้ตา
อืม
ลงไปนั่น
นั่นเครื่องกำลังสูบอยู่ด้วย
พูดว่าเก็บปลาพร้อม
นั่นจับปลาพร้อม โอ้ยบ่แบ่งกันเลยเว้ย
โอ้น้ำแห้งเบิดเลยต้น
อ่ะเติม
อ๋อเติมอีก
มันฟุ้งพูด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 ออก
โอ้แต่ว่าเกความร้อนบ่ขึ้นนี่มันคือสิบ่ขึ้นวะ
ที่จริงมันเตือนเลยไอ้ตัวนี้มันต้องเตือนว่า
แม่น
ไอ้ ระดับน้ำต่ำเลย นี่พวกนั้นโอ้ยเผลอบ่ได้ตัวนี้
มันรั่วไปไหนล่ะปลา
มันหิวมั้ง
มันหิวมันจอดนานมันหิวน้ำบ่ โอ้ฟังเสียง
ระวังเด้อ
ระวังมันปุดขึ้นมาเด้อระวังปุดขึ้นมาเด้อ
ก็
น่ะน้ำมันหัว
ไป
อะ
เพียออกมาจากไหนนี่
เอาพอกันพอกันพอกัน
เดี๋ยวพอ ออกมาจากไหน
สายน้ำโทโบแตก
ก็มันหัวอะไรไหมล่ะ แต่ยาววะ
ด้วย
แป๊บเล็กเตะ
แมน
ครับครับได้
โอ้มันออกนี้ก็บ่เห็นแล้วก็เหยไปเบิดแล้วเนาะมันบ่
มันบ่ได้ออกคุณเนาะ
มันก็แห้งไปพร้อมแล้วมันออกแนวนี้
แมน
หัวที่นี่ก็แห้งไป
แหงแล้วความดันของมันก็ดันออกผีหมดละ
แป๊บเล็กติปลานี่
เหล็ก
ไม่ใช่มันซุปบ่แน่นบ่มันเป็นแนวใด
บ่ละอันพับเลย
ขาดคอ
ขาด
ขาดขอดข้อใช่ไหม
ไปเลยปลา
โอ้
โอ้
เดี๋ยวมันจะคันลงในอีก
บ่นไปหรือบ่เครื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปติดปล่อยมันเย็นไปเลย
แม่นครับ
ก็เฮ็ด มื้ออื่น
เดี๋ยวถอดแป๊บ
ที่แนวนี้มันได้มันฮ้อน
ไปถอดแป๊บถอดแต่แป๊บไป
ถอดจากแป๊บไปเชื่อม
ครับ
มันก็บ่เห็นแล้วเนาะปลากับแม่นบ่หัวที่นี่ก็มันก็เหยไปพร้อมโลดแล้วเนาะ
ทำให้ตกอกตกใจ ขับรถผ่านเห็นแมคโครทิ่มหน้าอยู่เอา ยังหัวซุบคันนะ ที่จมตายดิ
โอ้
รู้สาเหตุยังที่น้ำแห้ง
เห็นแล้ว ว่าคันเครื่องบ่ฮ้อนบ่เห็นเลยนะเติมลงไปนี่บ่พุ่งมาบ่เห็นเลยนะ แต่นี่คันเครื่องเทอร์โบมันฮ้อนมันก็ไล่ไปเลยมันบ่เห็นเลย
มึงนี่ห่างกูไม่ได้จริงๆเนาะ กูลึกสมองมึงให้ รอละรอจนกว่ามันจะเย็นน่ะ
หรือ หรือ
ไม่ใครกล้าไปถอดหรอก
ไว้ก่อนไอ้พ่อกูดันเดี๋ยวกูโค้งมาเถอะเว้ย
มึงพ้องกูไม่ได้พ้อง
มันหักเลยติ มันหักเลยตินะ
ไม่หัก
มันบิดใส่ติวะ บอกแรงสมีเนาะ
เดี๋ยว
เสื่อมได้
ไปเชื่อมทำ
กูไม่ไหวแล้ว
19 19ไอ้หนู19
สิบอะไรอีก
เออเลย
มัน
ไม่19ก็21มี2เบอร์แค่นั้นนะ
ตัวใหญ่นี่วะตัวใหญ่21เนาะ ถ้าอยู่บนอยู่ต้นอยู่ใส่บัน
นู่นอยู่กับฝาสูบนู่นเนี่ย
ข้างหน้านู่นน่ะ
ข้างใน ใช่ราวตัวนี้ลงไป
เบอร์21นะ
แกแหวนมีทำไมไม่ใช้ ตัวยาว
บอกดับเครื่องเครื่องมันดับเลย
ๆนั่น แจ๋ว
มันบ่ได้มันต้องกุญแจมันคือบ่ได้ดอกไปเลื่อน
ไปอยู่ในรถเบอร์ไงมีอยู่
เบอร์ใด เบอร์ใด
มันห่อนวะ
เงี้ยเติบ
งอนปล่อยมันก่อนเย็นๆกัน
โอ้
บอกบ่ได้เองเว้ย กุญแจแหวนข้างอย่างเดียว
เบอร์ไงมีอยู่หัน
บ่ได้
ออกบ่ล้มว่ะ
ต้องแหวนนี่วะ
แหวนข้างเบอร์ใดป่ะ
อันนี้บอกมันต้องตัวกี้
23
เบอร์23ติ
เดี๋ยว
นี่ไม่มีว่ะแหวนข้าง
24
ทำไมเป็น23นะ
ตามวะ
อ๋อ
อยู่ เอามา อยู่บ่
อันนี้
ไม่ใส่
23อันนี้นะ24นี่ตัวนานี่ตัวนามันใหญ่กว่าตัวน้อย
ก็ไม่ป่ะเขามีดอก มีไหม
เอาบล็อกไหม
ไม่มี
เอาบล็อกเราตัวมา พอดี ตัวนี้24นี่เบิ้ลเต้นก็จะเป็นเจียวรูดอันนี้ก็เป็นเจียวนี่มันนี่
เฮ้ย
เนี่ย
เนี่ยธรรมดาจะเป็นเบอร์ 14ล่อเบอร์17ใส่กัน
เห็นบ่เนี่ย เห็นปะ
เฮ้ย เนี่ย โอ้
เห็นบ่อันนี้หัวตั้งอันนี้หัวน็อต คนละอันบ่จะว่า
ปกติเป็นน็อตฝังสิ
ช่วงนี้ต้องเป็นน็อตฝังเนี่ยแล้วก็จะอยู่ท่อเนี่ย เรียกรถมอไซค์แล้ว
มีป่ะป่ะ เจอเลยสาเหตุเดี๋ยวหาที่รื้อก่อน รื้อก่อน เอาซุปเลยป๋าไม่ต้องเบิ้งเบอร์จับเอาของเส้นนั้นเลย
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
เดี๋ยวเอาใส่เบิ้งนี่เลย
เบิ้งเบิ้ง
อันนี้21
ไหว จะหยิบของให้เขาบ่ได้อยู่
23ที่ผมซื้อมาใหม่ตัวนึงนี่
23
23 23
เบอร์หายากเลยเด้อ 23นะ
มีบอกบ่เอาบอกบ่ดู ปะตัวนี้ไหนใส่บอกเลยนี่
เหลือลูกเดียวก็บ่ใส่มันเดียวเนาะ หมดงบก่อนติ
ไม่หรอกเป็นที่ร้าน
ฮะ
เป็นที่ร้าน
ร้านเขาว่า นั่น
ก็น่าใส่เบิดได้มาเดินลูกหรือว่าลูกดีๆเลยบ่ใส่มันก็บ่ balance กันตัวเนาะ เหลือลูกเดียวใส่ก็ไม่หมดก็ไม่ใส่เนาะ
โอ้ยจะนอนก็ฮ้อนเว้ย
จังหวะอยู่บ่ป่า ได้ไหม มันจะอยู่คนบ่ติ
เก่งกว่ากูก็ให้มึงรู้ไป
<laughs>
มันยาวปะ ให้เขาตัดเลยให้เขาตัดเต็มไหม
ว้า
มันยืดได้ตัวนี้
บอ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 
ไปตัดจังได
มึงจะเข้ามารูปเดิมไหมเล่า
ตัดไม่ได้ดิ
มึงบ้าวะ
ที่เป็นรูปเดิมยังไงมันหักคักๆตามแล้วข้อมันอยู่พี่
ไม่ได้
เขาบ่ดึงข้อออกมาเขาดึงข้อเข้าไปตอนคันนั่นน่ะ
เขาหัก
เบิ่งสีก็หูตัวนี้
เขาดัดคอมันติ ดัดจนข้อหักติ ใครเป็นคน
จับตาเบิ่งก็หูดอก
เขาว่ามันใส่ยากเขาเลยดัดมันติ
ส่งนั่นตัว
น่าจะ
ถามผมนี่
ดัดจนหักที่จริงว่าเป็นเนี่ยแบบนี้เห็นบ่
แม่น
มันจะต้องเรียบ
มันก็เรียบมันไปง้อที่หันติมันง้อลิบเป็นนั่นติ ง้อหลีก
เราต้องขามห้องนี้
แสดงว่าติดนี่
แม่น
มันต้องขามนี้
มันติดนี่ติดเทอร์โบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมาแก้ไข
ก็พ่อเอาแหวนห้องขึ้นอีก มันปึก
มันบ่ได้ร่องนี่ปกติมันบ่มากเลยกับเบิ่งซั่นแต่มัน ก็ไปติดเทอร์โบ
ตอนมันเลือกออกไปว่ามากันเบิ่งเลย ตอนประกอบมันบ่ได้ประกอบนั่นดิ
มีแหวนข้างล่างบ่
ลน
ว่าตัว
แหวนข้างล่างไหม หล่นแล้วบ่
ไม่เป็นไร เรื่องแหวนแค่นี้
บ่มีปะ
ถอดแล้วบ่มีกระทางออกแล้ว
ต้องให้ผมลงมือเอง
ต้องถึงทางไง น็อตออกแล้วบ่ทั้งหมด
ออกแล้ว
โอ้ย นี่ยังเลย
บ่สู่มือเพียวๆนะฮ้อนก็ฮ้อนข้าวเดียวดอก
เออมันเหลือมือผู้ลวกอะผู้มือมันลวกกี้
บ่ได้บ่ายบ้างได้ก็ได้ติ
อย่าเบิ่งมันบ่ฮ้อนดอกไปยักเข้าไป
แป๊บน้ำมาคักเนาะ
โอ้ยบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
นั่น เออ
จับมันโดนกำแน่น
นั่น
ห่วย เป็นไรแหวนบัดเนี่ยหาแท้น่ะพ่อ
เรื่องของมึงของกูอยู่
เฮ้ย
มันเป็นแหวนทองแดง
ความคนที่ไปถามผู้อื่น
เหรียญบ่ดีมี
ดูเจ้าปัญหากันเด้อ โอ้น้ำแห้งจนเบิดเลยนะ
ดีตัวมันบ่นอกมันยังปิดเครื่องรัดก่อน
เมื่อมันบอกให้สั่งให้ดับเครื่องอยู่หรอกเนาะป๋าคันบ่สั่งให้ดับเบิ่งแน่ บอกตั้งแต่วันนี้
หัวใส่ดอกข้างล่าง ที่นี่ก็
เออมันหักคอมันนี่ดีอ่ะ
มันดูตัวดู
มันดัดใส่ มันดัดแป๊บแป๊บก็หักแล้วเนาะ
เห็นมันที่เสียงกันนะ
ค่ายังเบิ่งข้างหน้าเราเนี่ย ค่ายังข้างบน ออกไปทางบนหรอปะ เออ
เนี่ยออกทางเก่าละดีแล้ว
ออกตรงต้องออกทางนี้
มันห่อนสิดอก
มันฮ้อนนี่จังก็ยาก
มันมีขายได้ซุมื้อนี้ มีขายบ่มีแยกขายซั่นบ่
เสียงกงมีบ่ล่ะ
มันก็ดัดคอนี่ดีอะเนาะ
เนี่ย
บ่ดัดบ่เป็นสันดอก
แม่น ดัดจนหักมา
ตามหลักมันใส่ประกอบของธรรมดามันบ่ได้ดัดงอจังซี่เด้ อันนี้ก็ได้
ไอ้ ตัวนั้นมันเป็นกดน้ำมันเนาะ
ฮะ
ตัวที่เฮาซื้อมาเอาเงี้ยวไหมป่ะ
ยืดขึ้นนี่ก็
โอ้ยังแต่สิหักเหลืออยู่น้อยเดียวสิขาดออกจากกัน
น็อตมึงอีกตัวอยู่ไหน
น็อตยังอีก
น้ำแห้งหมดเลยเลยพี่น้อง
น้ำตรงเนี้ย
ไหน
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยอันนี้ของข่อยอันนี้ของเจ้าแหม่เจ้าแต่ว่าไม่ใส่
อ๋ออยู่นี่ นี่เอาของมึง
โอ้โห
นี่ของกู
ศูนย์
เอาเก็บไว้ให้ดีเด้อ
แย่ไว้นี่ นี่
นี่เนี่ยมันบุบมันเห็นที่ดัดขึ้นเลยวันนี้
อยากรู้ไหมดัดไง
เคาะบ่ เดี๋ยวทำให้ดูตี มันหักดัดใช่นะมันดัดใช่นะมันลบขามตัวนี้ นั่นนะ เดี๋ยวปลาที่หักจากกัน
เออแต่เขาจะไปค่อยเองดอก
ที่หักจากกันปลาเดี๋ยวหลุดจากกันนะ
แต้มนะ
มันจะบ่
ไม่ยากดอก
ได้จังหวะมันดิ
ไปร้านท่อไอเสีย
โอ้ยร้านไหนก็ได้มีทองเหลือง
เชื่อมทองเหลืองบ่
เชื่อมทองเหลือง
ซุป ใส่ทองเหลืองซุปเอ็นชุบเอาเนาะ
เดี๋ยวมันคุยกับกันมันจะบ่หูจังหวะมันอยู่เลย
เป่าซื้อน่ะ ร้านไหนก็ได้ร้านซ่อมมอไซค์ก็ได้ขอมีทองเหลืองอ่ะ
ไม่มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่มีหรอก
มีบ้านเขาก็มีเถอะ
บ้านมึงนี่มันไม่มีแล้ว
โอ้ย
มื้อเช้าหรือมื้อนี้
ก็แล้วแต่ปลาเลยกันปลา
เอาวันนี้วันมื้อนี้คันเพิ่นบ่ปิดก็ไปเฮ็ดมันเลย
คันอยากได้ไง คันปลาไม่อยากเชื่อมมันคันเชื่อมมันก็ไปตันในซุ่มเนี่ย
ไม่ตัน
มันบ่ตันบ่ตัน
พวกนี้มันจะลองให้หมด
เอาขจักละ ทางสร้างกับกระเทือน เดี๋ยว
โอ้เกือบงานเขาเลย
แต่ว่าร้านเชียงกงเมื่อกี้บาทหรอก
ไปเติมน้ำลงไปที่นี่
เติมไม่ได้
ออกคือเก่าบ่
ออกรูนี้
มันก็ว่าขั้วนั่นแล้ว
โอ้ออกหูหนาเนาะ
ไม่เขาเชื่อมได้เลย
บ่ได้เชื่อม
แม่นให้หลีพัดเดี๋ยวที่พืชๆไปนะ
สมัครน้ำอยู่แล้วติ
สมัครน้ำ
ไป
ไป
เอาเดี๋ยวปิดฝากระโปรงไอ้นี่เอาไว้นี่ตัว
พรุ่งนี้เจอกันใหม่เด้อ
โอ้มันสิเติมมันเนี่ยมันเหมือนเราเนี่ย
ไป
เอาตัวไม่พอ
ผมไปนี่ก่อนเด้อนั่นสาเหตุเจอสาเหตุแล้วไป
เอ้ยแบกถุงมือไป
ถืออันนี้ไปน้ำเนี่ย
เอาลง
ทางน้ำ
เรียบร้อย กลับบ้านกันเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ